จะเล่น support ที่แบบเปิด map ให้อย่างเดียวนะพี่มาร์คแต่ไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากอย่างนั้นเลยผมจะเปิด map ให้พี่แบบดี
ถามก่อน กิจกิจโดน skin นี้ไปกี่คูปองเนี่ย
แปดหนึ่งสี่ศูนย์ครับพี่
แปดหนึ่งสี่ศูนย์เดี๋ยวแปดพันแปดพันกว่าคูปองเลยเหรอ
เอ้าทำไมจอมันทำมา
skin มันเวอร์วังอยู่นะ
ก็ไม่ออกอะไรก็ไม่ออก
ทำไงได้ปะกิจ
ได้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 
บอสดิ
แอร์เซิร์ฟเวอร์ก่อนไหมพี่
ได้แล้ว พอ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาน้องน้อง หัวอีกแล้ว
จะทำผมผมขายราเมงอะไรของกินงานวะน่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ขายราเมงนะพี่หรือว่าอะไร
ขับมอเตอร์ไซค์ขายราเมง
เออก็บอกแล้วว่าขายราเมงไง
เหี้ยเดี๋ยวนี้มันพัฒนาการไปไกลอยู่นะ
Aiming for your heart.
ดี
พ่อค้าราเมงเฉยเลย
มาเอามาเอ๊ะบวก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 เอ๊ะเอลสูแทงเลยเอลสูแทงก่อนเลย
Music is love.
เอาเดี๋ยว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 กูมากูมากูมาไอ้
พี่ใช้เลือดใช้เลือดแทงก่อนเลยพี่ใช้เลือดแทงก่อนเลย
นี่ไงแทงอยู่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 แรดแรดไอ้นี่ก่อน
คำไอ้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 คำ
ก็มาดิ
เอ้ยได้แล้วครับผม
สวย ไอ้เวทเลสได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้องกูไม่อยากไป
การทำผมมาขายราเมงเอ้ย
เออเรื่องของมึงเถอะ
เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กเอาตัวเล็กเอาตัว
โง่
มึงติงโง่
เล็ก
รุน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  รุน
เอ๊ะคาเฟ่คาเฟ่วิ่งทางนี้พี่
Aiming for your heart.
โดนนะนั่นน่ะ
อ้า
ขอคาเฟ่หน่อย
หมดดงไปหมดดงไปทีมกู
โอ้ไม่ได้เอาพี่
Love at
โอ้ทีเดียว
first shot.
ขายราเมงเฉยๆมึงใส่กูไม่ยั้งเลยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเด็กต้าไปเด็กต้าไปกิจ
อะไรอะไรอะไร รอดกูรอดกูรอด เฮ้ยอะไรอะไร
มากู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 มาไอ้คำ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 
แต่สปินไปแล้วจะตายยี่สิบเปอร์จะตายแล้ว
แกก็ได้แกก็ได้
For your heart.
ยกสอง
อันตีอันตีอันตีตายตายหมดตายหมด
อี อี
ตายหมดจริงเปล่าเนี่ย
อ้อยมันดึงกู
That's our love.
ตายหมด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 
เฮ้ยโห เฮ้ยสวย
หมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วหมดแล้วโอ้โอ้โหเลือดแยกจะตาย
หมดแล้วกูไม่มีอันติไม่มี
ช็อตกันไม่โดนเฉย
มีแค่หนึ่งอีกทีเดียวไม่น่าตายว่ะเมื่อกี้
Shunizu Bavauhor.
ดึงกูไหมเนี่ย
มึงแม่งใจร้ายทำไมใจร้ายคนขายราเมงด้วยวะพวกมึงไม่มีข้าวแดกแน่
ไอ้วาล่ามาดิวา ทำมาดิไอ้วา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 
ทำไม่ได้ไม่มีอะไรเลย
I play only for you. This one is for you.
รุ่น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 
What is love?
Alright.
จ้า
ซีไอซีเทีย ฟาร์มบูเสร็จแล้วนะ
ตันหน่อยพี่ตันหน่อยพี่
ทันไม่ทันไม่ทันมันหนีมันหนี ตาย
I love music,
อ่ะ
but I love you more.
ข้ามคอย
ไอ้ยกูเจอได้นะตรงนั้นตีแรก
อยู่บนซินอยู่บน
อยู่บนเยอะอยู่บนเยอะ ซีเทียอยู่บนด้วย
ผมอยู่ล่างผมอยู่ล่างผมแท็กล่างหมดเวฟ ตามสันดานพี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บนสามบนสามบนสาม
Love is in the air.
อะไรอ้าวนี่ว่าเป็น carry เหรอวะเนี่ย
ใช่
ล่างเก็บนิดนึง
ที่ไงทีมเราจะได้ให้มันออกเมนหน่อย เลยเลือกมวยมาแครี่
แม่ แม่
ตัวเล็กได้นะจ๊ะ
ได้อะไรจ้า
Aiming for your heart.
ไปได้บนนี้วะ
ไอ้ซีเทียเจ็บ
An enemy has been defeated.
แกคุกแล้วแกคุกแล้วดีแลกตันแล้วด้วยนะ
บนได้ได้บนป่ะได้บนต่อ ปะ
Witness our love.
สปีดดิฟสปีดดิฟบ
ไม่ไดู้ละไม่น่าได้ละไม่น่าได้นะ
น เปลี่ยนติว่ะ
ไม่น่าได้นะ
This one is for you.
วางแถบให้หมดอะ
เกียร์กลางไหมครับคุณไอริ
บนนี่คือแบบ
What is love?
โอ้โหยิงสี่
Sorry.
ระวังพี่
No date for you.
เฮ้ยมันไปปิดนะเว้ย
ยาติดแล้วติดแล้วถอยมา
Love at first shot.
หนีแล้ว อย่าไปสู้มัน กลางโลปิกดูดแล้วนะแกกะ
Aiming for your
An ally has been defeated.
เล่น ได้นะ
พักระวังดึง
Love at first shot. Witness our love.
ไอ้จะตายจะตายทีเดียวด้านหลัง
Aiming for your heart.
ผมได้ล่างอ่ะพี่
เบรกกินงานไม่อยู่แล้ว บ๊ายบายกิน งาน
An enemy has been defeated.
ไอ้มา
อย่ามามั่วตรงกับพี่น้อง
จะโดนทุกดอกไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ultimate. An ally has been defeated.
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
I play only for you.
Onslaught.
อย่ามามั่วทรงกับพี่น้อง
Love at first shot.
วิ โดนคนลักพาตัว
บาย
An enemy has been defeated.
มาดิครับ ไปแล้วแปลงร่างเป็นกล่อง
<laughs>
This one is for you.
ไม่น่าได้เว้ย
ดูเฉยๆดูเฉยๆเฮ้ยคุกค้างโอ้โหเฮ้ยโลกเลยกู
Aiming for your heart.
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ว้า ตัวพี่
อะไรอะไรลองอะไรอ่ะ
ไอ คาเฟนี่เจ็บ
ขึ้นเล็ดขึ้นเล็ดขึ้นมีเซนิเทียอยู่ตรงนี้ด้วย
พี่กิตพี่กิตลากลากเลย
เออ บอกพี่ลากใจเย็นนะว่าพี่พี่พี่บุกคองนะเฮ้ยเฮ้ยเอาผม
ห้าพัน เป็นกูนำ
ชิบหายแล้ว
ไปจุดไปเลย
An ally has been defeated.
ไอ้กูไปอยู่กูไปช่วยอยู่เพื่อน
มันไม่ มันไม่ มันไม่เห็นใจคนขายราเมงเลยว่ะ
มันไม่ปานีผมมันกลางโลกค่ะผมด้วยแต่มันฟิกดูดอีกนะพี่
ทีเดียว
An enemy has been defeated.
ไปแล้วนะแก๊กอะ
Shot.
แต่ก็กลางโลกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อ่ามา ดิ คือการแก้แค้น
Bloodbath.
ฆ่ามัน
แต่ว่า
สวย
Double kill.
เป็นนี่ว่าสุก
เดี๋ยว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 
Triple kill.
นี่เรายังไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ต้องเป็นฝนตกไหมฟังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ใช่กิจทีแมนดาว
<laughs>
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
อ่าบ้านแตกบ้านแตก จ้า
Aiming for your heart.
นี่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 เล่นอ่อยแบบ เอ ดี ซี นะครับ
Your team has
แตงแค่ นี้อย่างนั้น
อย่างนี้
destroyed a
เหรอ
อย่างนี้นี่นี่อ่อยแบบเอ
tower.
ดี ซี อ่อยแบบ เอ ดี ซี
Your team has destroyed a tower.
ทีมทีมทีมมันเล่นเล่นเล่นมุกให้แล้วก็ตบมุกให้ด้วยนี่หว่าพี่
เออ
<laughs> ชอบว่ะ
ขำจริงไม่มีล้างวะ
โอ้ย
Down.
อุ้ยเลือดเต็ม
ทำไมวะ
ถอยเร็วพี่มาร์คถอยเร็ว ทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมถึกมาก ดูนะผมจะสตาร์ทรถ
เข้าไปทำไผอะไรวะตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยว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 สตาร์ทรถยงนั้นเหรอ
Only for you.
มันดึงผมไม่ไปมันดูด วายโดนจุกโดนจุก
วู้ไม่โดน
โอ้ย
What is
กินงานโดนดึง เฮ้ย
โอ้ยมันสองพันเลยเหรอวะอันติอ่อยเนี่ยแรงนะเนี่ย
รถมันแว้นจริงๆเลยไอ้ลิงตัวนี้
เอ้ยตึกใหญ่จังวะ
ขโมยขโมย
โอ้ยว่าคนละระดับกันไอ้น้อง
<laughs>
โอ้คนละระดับกัน
เสียงอะไรวะเนี่ย เสียงอะไรวะ
อะกูคองไง
ไอ้ไหนบนไหนบนไหนบน
อ๋อเสียงวูคองเหรอ
พี่มาร์คทำขนมขายยังก็มา
ม้ากระดองเบอร์แต่เลี้ยงเขาเก่ง
ไอ้มาไอ้มาตีมาตีมาตี
อ้า
เอาเดี๋ยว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 เอาเดี๋ยว
ถ่ายให้ถ่ายให้เฮ้ย
Have defeated an
ทุกคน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 ทุก
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
รอร้านอยู่ครับผม
คนทุกคนทุกคนทุกคน
For your
An enemy has been defeated.
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอะไรไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
รึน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 
เอาป่ะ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 
ไม่มีไม่มีอันติ ไม่มีล้างด้วย
I love music.
สุโคยสุโค
ขอมัดหนึ่ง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 
ไม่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 ได้พี่ไม่มีไม่ให้ไม่ได้
โอ้ยมันกลางโล่เลยว่ะ
โลกโลกมันโลกมันโลก
แหกกลางโลกแบบนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยเอ้ย
โลกจัด
นักไหนวะเนี่ย
มันไม่มีคีย์ไม่เหรอพี่มันกลางใครวะเนี่ย
เนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยโอ้
นี่ครึ่งหลอดไปดิครับ
ถามว่าเสียงอะไรใช่ไหม
เออกูว่ามันดังเต็มหูกูเลยเนี่ย
อุ้ย
เราอุดหนุนอยู่นะ
Aiming for your heart.
อาซากิโย อ้าวไม่กันนะ
Your team has destroyed a
โอ้โอ้คนดูใจเย็นครับ
ยอด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตามกันนะ
An enemy has been
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าวว้าวว้าวว้า โอ้ย
เฮ้ยสตาร์ทรถ
แต่ไม่
เหี้ย
อืม
คาเฟ่แม่งเอาเยอะจัด
เดมาเดสัตว์มาเดมาเดมาไล่กูเด
ผ่านแล้วเงินไม่ทันเลยนะเนี่ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเงินเท่านะเนี่ย
มาเด
Enemy quad
เดมาเด ปลาเอาปลา ไม่ล่าเอาไม่ล่า
เฮ้ยคือตอนนี้เงินเท่านะเว้ยถ้าพูดถึงถ้าตัดเงินกูไปอะ
<laughs> ใช่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำข่อย
Shunizu Bavaho.
คิดจะลงจากรถบ้างเหรอไม่อะวันนี้ขายราเมงไม่ออก
Your tower has been destroyed.
ไปดิไปไป ขายไปขายกินงานไป
มาเดมาเดมาเดมาช่วยรับราเมงหน่อยดิ
ได้ครับเดี๋ยวไปครับ
ชัดดาวเร็วชัดดาวเร็วโอ ไหวปะน่ะ
Witness our love.
อุ๊ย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 
Enemy bloodbath.
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดี
ถ้ามาดิไอริโอ้ไอริก็โดนปะเนี่ย ไอริโอ้ไอริโดนแล้วเนี่ย
อุ้ย โอ้เวีย
ล้างนะล้างนะทำอะไรมันตายวะน่ะ
อยู่ดีๆก็แบบ
เวียหล่นหมดกลาง
โดนกระสุนปริศนาเหรอ
Has been destroyed.
อยู่ดีๆก็อุ๊ย
หล่น หล่นหล่นหล่นถ้าถ้าเมื่อกี้แบบเป็นตัวละครตัวพี่ก็คือแบบ
ไปซื้อขนมแล้ว
ร่วงอะพี่
ว่างจริงเหรอเขาว่าว่างจริงจังเหรอ คนอื่นเอาฮา อะไรวะ
ไม่รู้
กลับได้อีกว่ะ
ว่างจริงจังอ่ะ
Love is in the air.
อะไรวะพี่ อ๋อไอ้วานจริงจัง
จริงจังแล้ววะ มันดูธีมพี่มันดูธีมเงี้ยมันดูธีม
อืมโคตรเร็วอ่ะดูดิ
What is love?
งงไหม
เดี๋ยว จะแทงให้ใช่ไหม อะไร
Aiming for your heart.
พี่มามาวิ่ง เล่นเหรอพี่
บอกแล้วว่ามาเปิดแมปกูคือหวาดเคลื่อนที่
คือร้านค่ะคือร้านราเมงเคลื่อนที่ต่างหาก
จัดไป
เฮ้ยกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โดนไอ้ลี่โดน
กูคัมบูอยู่นะ
Aiming for your
An enemy has been
หาย
อะไรจัดลงไปดี
defeated.
ปิดปิดกล่อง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 
ไปล้างผมไปล้าง
เฮ้ยเคลียร์กลางก่อนนะเคลียร์กลางก่อนนะทำเว็บอยู่
บนไดป่ะบนไดป่ะบนไดดิ
จะเล่นให้
พี่มาพี่มาพี่มาบนเอานะ
ปาดมือกูเลย
เอาเดี๋ยวดิ
เออหัดเล่นแบบแก๊กเนี่ยเล่นเป็นไหมฮะ เล่นเลย
เฮ้ยล้างกูกิดกิด
ล้างสตันให้
อ้าวมาทำไม อยากตายก็ไม่บอก
Your team has destroyed a tower.
โอ้ซ่า
หุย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 โดนแน่โดนใครโดนใคร
นี่หลบหลบหลบ
ขอสักคนหนึ่งขอสักคนหนึ่งที่กล้าเข้าไป
พอดี
Music.
มันจะยิงพี่มันจะยิงผมมันจะยิงผมมันจะยิงผม
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วมันยิงไปแล้วมันยิงไปแล้ว
ยังไงช่วยกูดิพี่ช่วยกูดิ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 
ช่วยช่วยใครราเมงอยู่
Ultimate.
ตายซะตายซะคาบอคาบอ
An ally has been defeated.
แค่นี้ก็ชนะได้วะ
<laughs>
An enemy has been defeated.
แค่นี้ก็ชนะได้
มีคนถามว่าละรถราเมงมันนี่ไม่ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยเหรอครับ <laughs> วิ่งอย่างเดียวเลย
มันมันอยู่คนเดียว
พี่กินลิงพี่พี่กินโดนไหมครับอะไรเก
แปดหนึ่งสี่ศูนย์
แปดหนึ่งสี่ศูนย์โอ้โห
เฮีย
โห
แต่ อย่าหมิ่นลิงนะเว้ยลิงรับ
เยอะ
damage ตั้งยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ
โห
เออ
โห